สวัสดีครับ ปั่นปันบุญ ตอนที่สองนะครับ ปั่นปันบุญ ผ้าป่าแท่งทอง สร้างรูปหล่อหลวงพ่อคูณปริสุทโธณวัดบ้านไร่นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ เป็นตอนที่สองด้วยนะครับ เป็นการปฏิบัติอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งนักปั่นได้เดินทางจากอุบลราชธานีมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
รางรถไฟนะครับ เป็นรางรถไฟ
มาพักอยู่ที่ศรีสะเกษ
ก็เราก็จะวนในตัวศรีสะเกษนะครับ
และวันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
พยายาม
ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีได้รับการต้อนรับอย่างดีจากชาวจังหวัดศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่นักปั่นปั่นเคลื่อนที่ผ่านมานะครับ
ช่วยกันนะครับเอาใจใส่ วันนี้
รวมไปถึงชมรมจักรยานทัวริงจังหวัดศรีสะเกษก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ได้สนับสนุนข้าวปลาอาหารน้ำดื่มนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับนักปั่นของเราได้มีเรี่ยวแรงในการปั่นปันบุญเดินทางต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเช้าก็ปฏิบัติอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปั่นบุญอยู่ที่ศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ เช้านี้เราอยู่ที่ตลาดสด
นะครับ แล้วก็สายหน่อยๆก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
วันนี้ทั้งวันรู้สึกว่าจะมีฝนตกอยู่ค่อนข้างจะ
อันนี้คือบรรยากาศของตลาดตอนเช้า
มากเลยทีเดียวนะครับก็นักปั่นก็ลัดเลาะกันไปนะครับ ตามจังหวะและโอกาสที่ฝนหยุดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เรามาชมบรรยากาศกันครับ
มีทั้งขายส่งมีทั้งขายปลีก ไก่ย่างปลาเผามีทั้งนั้นเลยค่ะ เช้าเช้านี้นะคะ
จัดผู้จัดการด้วยนะข้าว
ขาแรงด้วยกันขาขาไม่แรงไปด้วยกัน
ขอขอบคุณทุกท่าน นักบุญทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอให้มีความสุข มีความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับตอนนี้ จบอย่างเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ